ครับ มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ของคุณอะไรเนาะเนี่ย ตัวนี้คือของคุณ อ๋อ ของคุณพัฒนาเปี่ยมศิลป์นะครับ นี่ก็คือของคุณปูหลนนะครับ ปูหลนโคราชนะครับ อันนี้โอเค เดี๋ยวจะให้น้องบอลเปิดดูนะครับ เพราะว่าคุณปู่หลนบอกว่าโอเค จะมีตุ๊กตาให้น้องเอิงเอยด้วยนะครับ เปิดได้นะครับ จะได้แบบดูว่ามีอะไรบ้างแล้วครับ มีกระเป๋าเป้ที่ว่าจะให้บ่าวถินนะครับ อันนี้ทำการเปิดโดยน้องบอลนะครับเนี่ย ส่วนเสื้อผ้าก็จะเอาไว้แจกทางชาวบ้านนะครับ
โอ้ยหลายอย่างจังเลย
มีตุ๊กตาด้วย โอเค อย่างสวยมากเลย
นี่
เอิงเอยเอิงเอย
ตุ๊กตา
เอาไว้ตุ๊กตาอย่างสวยเลย เอ้ยเอ้ยมีรองเท้าให้บ่าวถินด้วยนะครับ
ฮะโอเคสวยจ้า
โอเคสวยจ้าลงมาดูแล้ว
น้องเอ๋ยมาดูดินี่ตัวแล้วนี่ไง
อะไรสวยไหม สวยไหมลูก
สวยไหมคะ
หอมด้วยหอมด้วย
ชอบไหมตัวนั้นน่ะ
โอ้ยชอบเลยไหมก่อนเลยดูก่อนน่ารักจังเลย
นี่ กดกัน
บ้างเนี่ยโอ้มีตุ๊กตา
ว้าวว้าวว้าวมีหลายตัวจะได้แจกหลายๆคนเพราะว่าเด็กเยอะที่นี่
เออ เออโอเค
นี่นะคะ
แล้วก็ตัวอะไรนะตุ๊กตาตัวไหนนะตัวแรกเหรอ
นี่เหรอ
อันนี้อะไรเนี่ย
โดเรมอน
โดเรมอนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
น้องเอ๋ยกอดน้องหมาอยู่
คุณปูหลนนะครับปูหลน
ค่ะ
บอกว่ามีกระเป๋าเป้มาให้บ่าวถินด้วยไม่รู้ตัวไหนเด้อนี่ ส่วนเสื้อผ้าก็เอาไว้แจกชาวบ้านนะครับจะได้รวมกัน
โอเค
แล้วมาก็ของคุณต้อยจ๋าขอนแก่นด้วยนะครับคุณต้อยจ๋าก็มานะครับนี่ ก็คือ คุณ
โอ
สาลิ้นีปีชากุลนะครับตอนนี้
กลัวน้องเอ๋ยอยาก <laughs> ดูดิ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
น้องเอ๋ยกลัวน้องเอ๋ยอยากได้ตัวนี้จังเลยอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะลูก
เออต้องเอาไปให้เพื่อนนะคะ
อะไรคะ เจนแก่
แกะ
เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้ แต่ นี่ไง
สวยไหม
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงโอ้โหรู้ด้วยเป็นว่าเป็นเจ้าหญิงสวยไหม
เจ้าหญิง ชอบไหมลูก ฮะชอบไหม
เอาไปแบ่งเกิดนะ
นี่อ๋อ อันอ๋อกระต่ายก็กระต่าย
กระต่ายเสื้อพับพับได้
เนี่ยเป้มาให้ตัวเอง
กระเป๋าสะพาย
สงสัย อ่ะ
ตังค์ด้วย โอเค ไม่รู้ตัวไหน
แกจัดมาหรือว่าเขาจัดมาให้สิ
โอเค
ไม่ตัวเองอันนี้กัน
โอเค โอเคนะครับอันนี้ของพี่ปุหลนนะครับเนาะ เสื้อผ้าก็โอเคครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไว้
มีรองเท้าสองสามคู่สามคู่นะคะรองเท้า
มีรองเท้า3คู่นะครับโอเคครับ เพราะว่าของในกล่อง โอเคนะครับ นี่ก็คือของพี่ปุหลนนะครับที่ส่งมาให้นะครับ รองเท้าก็มีรองเท้า3คู่แล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็นี่ส่วนของพี่ต้อย ของพี่ต้อยนี่บ่าวถินคงไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ มันจะเป็นเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวเพราะว่าพี่ต้อยเนี่ยไม่ได้โทรหาบ่าวถินเพราะว่า ตัวนี้ก็จุดประสงค์ก็คือเอาไว้ให้ชาวบ้าน แต่ว่าทางของปู่หล่นเนี่ยก็คือบอกว่าปู่หล่นบอกว่า เอากระเป๋านี้ให้บ่าวถินนะครับแล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ตุ๊กตาให้เอาน้องเอ๋ยนะครับโอเคนะครับทำการ
น้องเอ้ยเอาหนึ่งตัว
แกะนะครับ ขอบคุณ พี่ปู่หลนอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ทางคุณ
อ่ะขอบคุณค่ะดิลูก เร็ว ขอบคุณหน่อยสิคะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆนะครับ
อ่ะทุกเจ้าสวยๆอ่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับมีของพี่ต้อยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ต้อยครับพี่ต้อยนะครับที่เอามาร่วมบริจาคให้ชาวบ้านกวนบุญนะครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ